สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ทำการรดน้ำ เนี่ยน้องๆกุหลาบหินนะครับ ชุดนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นครั้งแรกนะ เพราะว่าตั้งแต่มานี่ยังไม่ได้รดน้ำยังไม่ได้โดนน้ำกันเลยนะครับ จะมีก็ต้นโน้นบ้างที่ไปล้างรากนะต้นเดียว ที่เหลือก็ยังไม่โดนนะผึ่งอยู่ที่ร่มๆเงี้ย มาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วมั้ง ผมก็จะไม่ได้นะครับ ก็มาดูกระการต้นไม้กัน ตัวนี้ครับ กล้องไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัสเลยนี่ ตัวนี้ก็คือเริ่มคลายแล้วนะเริ่มบานแล้ว อันนู้นยังก็เริ่มบานแล้วแต่ยังบานไม่เต็มที่นะครับ อึ๊บ ข้างบนยังมีอาการห่อๆอยู่นะ แต่แตะดูแล้วก็ แต่แตะดูแล้วก็ไม่ได้เป็นไรนะใบยังแข็งนะครับ ก็ไม่โฟกัสเลยเว้ยนี่ ใบยังแข็งแรงนะครับ โอเคอยู่นะ แล้วก็echeveriaนี่ครับ ก็ เริ่มกินใบล่างแล้วเห็นไหม ยอด ผมไม่รู้ว่าเป็นยอดเก่าของเขาหรือว่าเป็นยอดใหม่ที่เพิ่งออกแต่ลองจับแล้วก็โอเคนะแข็งแรงดีนะไม่ได้อ่อนอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารดน้ำกัน วิธีการรดก็ เอาน้ำใส่ภาชนะนะครับอันนี้ ต้องบอกว่าแล้วแต่สูตรเลยนะครับบ้านใครบ้านมันเพราะว่าบ้านผมมันร้อนอบอ้าวนะ อากาศไม่ได้ถ่ายเทก็เลยจะไม่ได้ ลดลงตรงๆเพราะว่าน้องอาจจะยังรากไม่แข็งแรงดีเดี๋ยวตายได้นะครับก็คือเตรียมน้ำใส่ กระมังมา สักนิดนึงนะฮะเพื่อเอาไว้น้องเนี่ยเอาลงไปแช่นะครับ ในน้ำนี้ผมก็ผสม ปูนแดง B1 แล้วก็ชูรสนิดนึง ก็แล้วแต่สูตรอีกนะมันไม่ตายตัวนะครับแค่ว่าดูว่า เราใช้แบบไหนแล้วไม้เรารอดนะฮะก็ใช้แบบนั้นกันไปนะครับ กดนิดนึง คนให้ปูนแดงมัน คลายตัวหน่อย นี่ดีกว่า เสร็จแล้วก็ เริ่มกันเลยนี่เอาไปแช่ ลงไป นี่ตอนนี้เป็น กระถางพลาสติก โอเคยอดยังแข็งแรงอยู่ ตรงนี้ นี่ อึ๊บ นี่ ต้นหนึ่งต้นนี้ ที่รากเป็นรานะครับล้างรากไป ก็แช่ นี่นะครับ ไอ้สองต้นนู้นไม่เกี่ยวนะ <laughs> สองต้นผมตัดยอดมาเอาชำไว้เฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็แช่สักพักหนึ่งให้น้ำซึมขึ้นนะครับ ก็ยกขึ้นได้นะครับ นี่นะครับ หลังจากแช่ไปสักระยะหนึ่งก็จะเห็นว่าความชื้นเริ่มขึ้นมาแล้วนะ นี่ เห็นไหมนี่เริ่มขึ้นแล้ว ชื้นๆขึ้นมานะครับอันนี้ท่วมเลย <laughs> เอาขึ้นก่อนนะครับ ปัดน้ำให้ดีนะนี่เอาขึ้น ก็อึ๊บ วางไว้ ที่เดิมนะครับ พยายามตอนยกก็พยายามอย่าให้โดนต้นอื่นเขานะครับ อย่าให้น้ำหยดไปที่กลางใบ ต้องระมัดระวังนิดนึงอันนี้เราขึ้นได้แล้ว ปัดน้ำไม่ดี ปึ๊บ วางไว้ นี่อีกต้นหนึ่งนะ จริงๆก็ขึ้นได้หมดแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักความชื้นก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมาเอง ขึ้นได้แล้ว อึ๊บ ค่อยๆขึ้นไปครับ ก็นี่นะครับ เสร็จแล้วนะ อันไหนที่ยังไม่มีน้ำขึ้นมานี่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าสำคัญคือเราแค่ต้องการให้ เขามีความชื้นสักนิดนึงเข้ามาในดินข้างล่างนะ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะลงมากินน้ำเองนะ ถ้ารากเขาเดินนะ ก็ไม่ต้องต้นแฉะมากนะ เพราะว่า อย่างที่บอกผมไม่แน่ใจว่าบางต้นอาจรากยังไม่เดินอย่างนี้เนี่ย รากอาจจะยังไม่มาเพราะใบเขายังห่ออยู่นะก็เอาหลบแดดมาหน่อย นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พยายามวางในจุดที่ให้มีลมถ่ายเทใช้พัดลมช่วยก็ได้ผมเปิดพัดลมช่วยนะครับ เพราะว่าให้ดินเขาแห้งเร็วๆแล้วก็วางไว้ที่ ร่มลำไรก่อนนะฮะอย่าเพิ่งให้โดนแดดมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับน้องชุดนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะมีชุดใหม่เข้ามาแล้วล่ะ ก็ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ